Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
ครับพบกับผมลุงเคียวในเกม FinalBullet part ที่หนึ่งนะฮะ part แรกก็จะเป็นการรีวิวปืน อาก้า Jungle นะฮะกระบอกนี้ที่ถืออยู่ในมือ โอเค ปืนนี้นะฮะเป็นปืนที่เน้นความแรง เอ่อไม่เน้นความแม่นยำนะฮะ เป็นปืนที่เป็นสายบุกอย่างเดียวนะฮะ โอเคจะเป็นยังไงจะโหดยังไงหรือจะกากยังไงเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูใน เกมนะฮะโอเคตัดเข้าเกมกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วมาเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า อาก้า Jungle จะแผงฤทธิ์มากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวดู ก่อนอื่นก็เริ่มจากวิ่งไปฐานศัตรูก่อนนะฮะ เอ่อสำหรับปืนนี้ผมแนะนำนะฮะเป็นปืนระดับห้าดาวเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นปืนที่ใช้แข่งด้วย จะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ สำหรับประสิทธิภาพของปืนนี้ก็ เอ่ออยู่ในปืนเป็นปืนประเภทอะไรนะปืนกลหนัก เอ่อเน้นความแรงเป็นหลักนะฮะ ส่วนความแม่นยำนี่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยพอสมควร แต่ถ้าถ้ายิงดีๆเป็นแบบว่ายิงแบบว่าไม่กดค้างเป็นเซมิก็จะเพิ่มความแม่นยำให้อย่างมากเลยครับ สำหรับปืนนี้อาก้า Jungle ซึ่ง scope ซูมของอาก้า Jungle จะเป็นแบบนี้นะ อุ๊ยอุ๊ยหนึ่งศพ เอาจะโห เป็นปืนที่เน้นอะไรนะเอ่อพลังงานทำลายที่สูงมากครับปืนนี้ นี่ นี่ครับพลังการทำลายสูงมากยิงแค่สามนัดก็ตายแล้ว ซึ่งถ้ายิงหัวนี่ก็คือนัดเดียวแน่ๆฮะ เป็นปืนที่เอ่อใช้เทคนิคค่อนข้างสูงในการจะบังคับให้ขึ้นหัวให้ได้นะ เพราะว่ากระสุนมันไม่ตรงเลย ซึ่งต้องยิงทีละนัด ในระยะไกล อืม เอาใหม่ได้ครับผม อืมใช้ได้ใช้ได้ อืม <coughs> โอ้โห โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นการเล่นอาก้าจังเกิลเบื้องต้นนะฮะ โอเค ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีในการ <laughs> ใช้ปืนนี้ แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับ ปืนด้วย โอ้โห นี่ฮะ จะสังเกตว่า ถึงคุณจะยิง ค้างยังไงก็ยิงยิงยากครับ โอเคครับ ก็ ถ้าเกิดถามผมว่าปืนนี้ให้กี่ดาว ผมให้ ห้าดาวครับผม เป็นปืนที่ใช้ได้พอสมควรเลย ถ้าเกิด คุณนี่มือขึ้นอย่างเงี้ยครับ เป็นปืนที่ดีมากครับ สำหรับปืนนี้ครับผมแนะนำให้ยิงแบบว่าเป็นสามนัดฮะ หนึ่งสองสาม นี่ฮะกระสุนจะตรงมาก จะเห็นเมื่อกี้ นี่ โอเคครับ ก็การรีวิวอาก้า Jungle ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอย้ำนะฮะ นี่เป็นความเห็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะฮะ ท่านควรจะลองปืนทุกปืนเองมากกว่านะฮะ อันนี้แค่เป็นประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ